อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่องทางการติดตาม กด Like กดติดตามด้วยนะครับ คนนิสัยแบบไหนที่มีองค์พญาครุฑคุ้มครอง หรือมีสายญาณเกี่ยวกับองค์พญาครุฑสำหรับเรื่ององค์พญาครุฑเนี่ยนะครับ ท่านเป็นสัตว์ป่าหิมพานต์ที่เรียกได้ว่าเป็นราชาของสรรพสัตว์ทั้งมวลนะครับ เนื่องจากว่าท่านมีพละกำลังร่างกายที่แข็งแกร่งและกำยำมากนะครับ ร่างกายเพียวๆของท่านสามารถเทียบได้กับองค์พระนารายณ์เลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องอิทธิฤทธิ์และความแข็งแกร่งคงไม่ต้องพูดถึงนะครับ ท่านเป็นราชาของเหล่าสรรพสัตว์ทั้งมวล แถมที่สำคัญเนี่ยองค์พญาครุฑเนี่ยจัดเป็นอีก สัตว์หิมพานต์ที่มีความพิเศษนะครับ เนื่องจากท่านสามารถปฏิบัติธรรมแล้วบรรลุธรรมได้อีกต่างหากนะครับสำหรับองค์พญาครุฑเนี่ยผู้ใดที่ได้บูชาท่านก็ตามแต่เนี่ยมักจะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานตำแหน่งอำนาจวาสนาบารมีนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า สิบเก้า นิสัยของผู้ที่มีสายเลือดมีความเกี่ยวข้องกับองค์พญาครุฑมีสายญาณเกี่ยวกับองค์พญาครุฑเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ เป็นคนที่มักจะมีความอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ชอบโอ้อวด ไม่ชอบยกตนข่มท่าน ไม่ชอบที่จะพูด เหยียดใคร ไม่ชอบพูดดูถูกใคร ถึงแม้ตัวเองจะมีความสามารถ มีความเก่งกาจ มีความเฉลียวฉลาดที่เหนือกว่าคนอื่นมากมายก็ตามแต่นะครับ เพราะว่าองค์พญาครุฑเนี่ยท่านเป็นคนที่มีความสงบและรักสันโดษนะครับ แล้วก็ไม่ใช้ฝีมือโดยที่ไม่มีความจำเป็นนะครับ ถ้าไม่มีความจำเป็นท่านจะไม่โอ้อวด ไม่ยกตนข่มท่าน ไม่พูดเหยียดใคร หรือว่าดูถูกใครเป็นอันขาดนะครับ ข้อสองนะครับ สายเลือดขององค์พญาครุฑเนี่ยจะมีสองจำพวก พวกหนึ่งจะเงียบขรึมเก็บตัว อีกพวกหนึ่งเนี่ยมักจะชอบออกงานต่างๆนะครับ ทั้งสองจำพวกนี้จะมีบารมีที่แตกต่างกัน อีกคนแก่กล้าในทางสมาธิ ส่วนอีกคนจะแก่กล้าในทางอำนาจและบริวารนะครับ ข้อสาม เป็นคนที่เกลียดคนโวยวาย เกลียดคนเสียงดัง หรือเกลียดพวกที่ชอบจู้จี้จุกจิกเป็นที่สุด เพราะว่าองค์พญาครุฑส่วนใหญ่ก็จะชอบความเงียบ ความสงบ แล้วก็มักที่จะอยู่อย่างสันโดษ ก็เลยจะเกลียดคนที่นิสัยพวกนี้มากๆ ข้อสี่ วิบากกรรมขององค์พญาครุฑเนี่ยมักจะต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว ถึงแม้จะมีลูกน้องบริวารล้อมรอบกาย แต่ก็รู้สึกเหมือนโดดเดี่ยวอยู่ดี รู้สึกเหมือนกับว่าคนรอบตัวเนี่ยไม่ค่อยที่จะจริงใจสักเท่าไหร่ รู้สึกเหมือนกับว่าคนรอบตัวที่เข้ามาเนี่ยจะหวังผลประโยชน์กับเรามากกว่าที่จะมารักเราจริงๆ ข้อห้า มีนิสัยที่รักการท่องเที่ยวอย่างอิสระ เป็นคนที่ชอบปีน เป็นคนที่ชอบขึ้นไปที่สูงๆ เป็นคนที่ชอบมองวิวสูงๆ ก็อย่างที่เรารู้กันครับว่าองค์พญาครุฑเนี่ยมีปีกที่แข็งแรงมาก แล้วก็ท่านก็ชอบบินไปที่ต่างๆอย่างอิสระ ดังนั้นถ้าใครชอบที่สูงๆเนี่ยอาจจะมีสายยานขององค์พญาครุฑอยู่ก็เป็นได้ ข้อหก สายเลือดครุฑที่เกิดวันเสาร์เนี่ยมักจะมีทิฐิที่สูงมากๆ เรียกได้ว่าสูงที่สุดในบรรดาคนที่เกิดวันอื่นๆเลย ไม่ยอมใครง่ายๆ แม้แต่พระพุทธเจ้ามายืนตรงหน้าเนี่ยก็ยังกราบยากมากๆ เพราะถือว่าตัวเองมีฤทธิ์มีอำนาจมาก ถ้าไม่แสดงฤทธิ์ไม่แสดงธรรมให้เห็นเนี่ยเรียกได้ว่ายากมากๆที่ท่านจะอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ เพราะว่าท่านมีทิฏฐิสูงมากๆ มีมานะในตัวเองสูงเหลือเกินนะครับ ข้อเจ็ด ในชีวิตไม่เคยถูกสัตว์จำพวกงูกัด หรือว่าไม่เคยได้รับพิษจากพวกสัตว์จำพวกสัตว์เลื้อยคลาน หรือพวกงู หรือพวกตะขาบอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าสัตว์พวกนี้จะเกรงบารมีขององค์พญาครุฑเป็นที่สุดเลยนะครับ ดังนั้นถ้าในชีวิตนี้ใครไม่เคยได้รับพิษจากสัตว์ประเภทสัตว์เลื้อยคลาน งูหรือตระกูลแมงป่องทั้งหลายแหล่เนี่ย ยิ่งโดยเฉพาะคนอยู่ป่าแล้วเนี่ยยิ่งชัดเจนมากแล้วนะครับ ข้อนี้เพราะว่าคุณอาจจะมีสายยานเกี่ยวกับองค์พญาครุฑหรือมีองค์พญาครุฑคอยคุ้มครองอยู่ ข้อแปด สำหรับเรื่องความรักขององค์พญาครุฑ เนื่องจากเป็นคนที่รักอิสระกับชีวิต เรื่องเนื้อคู่เนี่ยอาจจะไม่จริงจังสักเท่าใดนัก แต่ถ้าหากมีเนื้อคู่ที่จริงจังเนี่ยก็จะออกแนวผู้รับใช้มากกว่าที่จะเป็นสามีภรรยากัน เนื่องจากบารมีองค์พญาครุฑเนี่ยมักจะไม่ค่อยยอมให้ใครมาข่มนะครับ ก็ถ้าใครได้แฟนเป็นคนที่มีองค์พญาครุฑคุ้มครองอยู่ มีองค์พญาครุฑหรือมีสายยานเกี่ยวกับองค์พญาครุฑเนี่ยเราก็มักจะต้องไป อ่าตามใจเขา เรามักจะต้องเป็นช้างเท้าหลังนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่ตามใจเรา เขาจะเอาแต่ใจตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่ ข้อเก้า เป็นคนที่ชอบพิสูจน์ ที่ไหนก็ตามแต่เนี่ยที่ว่าเจ้าที่แรง เฮี้ยนเฮี้ยน อันตราย สายมู อาถรรพ์ เสี่ยงมากๆเนี่ยมักจะอยากรู้อยากลองมากๆครับ อยากจะท้าพิสูจน์ อยากลองอิทธิฤทธิ์ของตัวเอง อยากลองวิชาว่าจริงหรือไม่จริงนะครับ คือไม่กลัวพวกโอปปาติกะอะไรพวกนี้สักเท่าไหร่ ก็อย่างที่เรารู้กันครับว่าองค์พญาครุฑมีความแข็งแกร่งสูงมากๆนะครับ เรียกได้ว่าภูตผีวิญญาณน่ะเข้ามาเถอะสู้ท่านไม่ได้หรอกนะ ท่านมีอิทธิฤทธิ์ที่แก่กล้ามากๆ ภูตผีวิญญาณธรรมดาเนี่ยไม่สามารถทำอะไรองค์พญาครุฑได้เลย ภูตผีวิญญาณระดับทั่วไป ไม่สามารถที่จะเข้ามาย่างกรายหรือสร้างบาดแผลให้ท่านได้แม้เพียงเล็กน้อยนะครับ ก็ดังนั้นคนที่มีสายเลือดองค์พญาครุฑเนี่ยก็มักจะชอบลองชอบท้าพิสูจน์ว่าเก่งจริงเปล่ามาลองดูซิ ข้อสิบ องค์ครุฑเนี่ยไม่ใช่แค่สัตว์ที่ชำนาญด้านการรู้เห็นนะครับ แต่เก่งในด้านบันดาลอิทธิฤทธิ์ คนที่เกิดเกี่ยวกับสายเลือดองค์พญาครุฑเนี่ยถ้าฝึกทางด้านสมาธิจะเกิดอำนาจจิต มีวาจาสิทธิ์ เก่งในด้านคาถาอาคม จัดอยู่ในสายครูเลยทีเดียว ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าองค์พญาครุฑเป็นสัตว์หิมพานต์ที่มีอิทธิฤทธิ์สูงที่สุด แถมยังสามารถที่จะบรรลุธรรมได้อีกนะครับ ดังนั้นถ้าคุณฝึกจิตแล้วเนี่ย คุณจะได้เรียกว่าเป็นบรมครูของสายนั้นๆเลย ข้อสิบเอ็ด เป็นคนที่มีลักษณะความเป็นผู้นำสูง เวลาเดินไปไหนที่ไหนๆก็ตามแต่เนี่ย บุคคลต่างๆมักจะให้ความเคารพและยกย่องคุณอยู่เสมอๆ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ พญาครุฑเป็นสัญลักษณ์ของ อำนาจวาสนาบารมีและตบะเดชะทั้งปวง ดังนั้นถ้า คุณมีลักษณะประมาณนี้ก็มีแนวโน้มที่จะเกี่ยวข้องกับองค์พญาครุฑได้นะครับ ข้อสิบสอง เป็นคนที่มีจิตใจเก่งกล้ากล้าหาญ เรียกได้ว่าในชีวิตเนี่ยไม่เคยโดนมนต์ดำหรือคุณไสยอะไรที่มันแผลงๆแปลกๆมาก่อน ก็องค์พญาครุฑมีอิทธิฤทธิ์ที่แก่กล้าแล้วก็คุ้มครองคุณอยู่นะครับ คุณไสยพูดง่ายๆคือคุณไสยบนโลกเนี้ยว่าเจ๋งๆยังไงอ่ะสู้บารมีองค์พญาครุฑไม่ได้ เพราะองค์พญาครุฑมีอำนาจและพลังสูงที่สุดแล้วนะครับ ในบรรดา วิชาทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ก็ดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่แปลกที่คุณจะไม่โดนวิชาอะไรพวกนี้นะครับ ก็ดังนั้นถ้าคุณมาถึงข้อนี้แล้วเนี่ยก็มีโอกาสแล้วล่ะที่จะมีสายเลือดเกี่ยวกับองค์พญาครุฑนะครับ ข้อสิบสามนะครับ เป็นคนที่มีอำนาจในตัว แม้แต่คนที่แก่กว่าเนี่ยยังนับถือเพศตรงข้ามมักมองด้วยความเกรงขามมากกว่าที่จะมองด้วยความรู้สึกแบบ ชอบครับ รู้สึกว่าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเราทำไมรู้สึกเหมือนมีอิทธิฤทธิ์อะไรบางสิ่งบางอย่าง คือเหมือนกับว่าคุยอะไรก็ต้องเกรงใจ รู้สึกว่าแบบ จะพูดเล่นซีซัวไม่ได้นะ จะ เล่นด้วยมั่วๆซั่วๆไม่ได้เป็นอันขาด เพราะว่าองค์พญาครุฑเนี่ยก็มีอิทธิฤทธิ์มีตบะ แล้วก็น่าเกรงขามมากๆนะครับ ข้อสิบสี่ ครุฑเป็นสัตว์กึ่งโอปปาติกะ หรือกึ่งพวกกายทิพย์คล้ายชาวลับแลครับ และพวกพญานาคอยู่อีกมิติหนึ่งจากโลกของเรา ผู้ที่สามารถพบเจอหรือพบเห็นองค์พญาครุฑได้เนี่ยต้องเคยมีบุญสัมพันธ์ร่วมกับองค์ท่านมาก่อนนะครับ จึงจะสามารถรับรู้สื่อถึงกันได้ เหมือนกับผู้ที่สามารถติดต่อพญานาคได้ก็เช่นกัน ล้วนแต่เป็นผู้ที่มีวาสนาต่อกันมาก่อน ตั้งแต่อดีตชาติไม่ใช่เรื่องที่ใครก็ตามแต่จะสามารถรับรู้ได้ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าองค์พญาครุฑมีฤทธิ์มากนะครับ ถ้าใครติดต่อท่านได้นี่แสดงว่าต้องมีสายญาติหรือมีความเกี่ยวข้องอะไรกันบางสิ่งบางอย่างอย่างแน่นอนนะครับ ข้อที่สิบห้าเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกทางด้านอารมณ์หรือสีหน้ามากสักเท่าไหร่นักนะครับ ก็องค์พญาครุฑเนี่ยมักจะเก็บความรู้สึกเก่ง เก็บความเงียบชอบความเงียบสงัดอยู่เสมอๆ แล้วก็ไม่แสดงออกอะไรมากมายนัก ข้อที่สิบหกเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันซ้ำซากจำเจ เวลาโมโหเนี่ยมักจะเก็บอารมณ์ค่อนข้างเก่ง ไม่ปะทุทันที องค์พญาครุฑที่มีบารมีสูงๆจะไม่ใช้กายหรือวาจากระทำ แต่มักจะใช้อำนาจจิตกระทำ ถ้าไม่ชอบใครก็สามารถดลบันดาลให้ชีวิตคนคนนั้นตกต่ำ แต่ถ้าชอบเนี่ยก็จะทำให้ชีวิตคนคนนั้นสูงส่งขึ้นได้ ข้อสิบเจ็ด พญาครุฑเป็นสัตว์ที่มีทิฐิมานะสูง ไม่ค่อยชอบฟังใคร และก็ยากที่จะเชื่ออะไรง่ายๆ ข้อสิบแปด บุญที่ทำให้ครุฑแสดงผล แล้วก็หลุดจากวิบากกรรมได้เนี่ยคือต้องหมั่นฟังธรรม แล้วก็ให้ทาน แล้วก็อุปถากพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไปจนถึงพระอริยสงฆ์ สุดท้ายนะครับ ข้อสิบเก้า ไม่มีใครสามารถขึ้นพญาครุฑได้นะครับ นอกจากพระนิยตโพธิสัตว์ผู้ที่ได้รับพยากรณ์แล้วนะครับ เพราะว่าองค์พญาครุฑเนี่ยก็มีอิทธิฤทธิ์มากมายมหาศาลนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากไว้นะครับว่าถ้าอยากโดดเด่นในเรื่องของการงาน โดดเด่นในเรื่องของตบะเดชะอำนาจวาสนาบารมีเนี่ยผมก็แนะนำให้บูชาองค์พญาครุฑนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดี